นี่นะคะ ตาเอาข้าวโพดมาขาย อันนี้ตาชาญ มืดแท้เนาะ
เอามาดำเอามา ซื้อกินอยู่อาม่า ซื้ออาม่ากินเลย
มืดแล้วโบนะครับ
เออเขาตั้งเอาไว้ ยังเมา เราเราไม่หิวไปซื้อหมด
นี่ค่ะตามมาขาย ขายมัสลีค่ะ อันนี้ อันนี้ไม่จริง
โบราณแล้วมันหล่น
เดียว
นี่นี่มาแม่เดี๋ยวนี้มากินข้าว
กินกินกิน
น่าได้ช้อนนะ
หลานก็ได้ เอามัสลีมาขายนั่นบ้องดูแม่มัสลี ขายไปแล้วนี่แก้วว่าง เข้าเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
มันเป็นเท่าฟักเดียวนั่นล่ะเฮลบองนะพ่อแม่
แม่บุ๋ม
มันมันขึ้นกับคนขายแล้วคนขายก็เห็นมันมันวอก ก็เห็นมันมันวอกคนขายก็มันวอก
สิเลย
นี่นายบุ๋ม นี่ตัวนี้ยังนะนี่
ทำข่าวเยอะนะคะมาปรุงให้
นี่นะคะแม่แม่คู่เฮา
แม่ครัวก็ได้
สู้สู้ค่ะแม่คู่ทั้งหมดนะคะนี่นะประจำอยู่ที่ครัว
แม่ครัวกิน
อันนี้น้องดาวเอามาแล้วบทสีดำนะ
มีอยู่นะ แต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะนี่หมายความว่านั่นเลย
จะใส่ทั้งหัวหรือว่าใส่เฉพาะ
เปื่อยๆกันแล้ว
ไปตอนทำไมเรามาจะจะไปเนาะ ซื้อนะ
มื้อนี้ยังมีแม้นมืออันนั้นค่ะคนก็เลยไม่หลายปะเลย เฮ้ยบายนะ
ค่อยไม่ยากลูกนะค่อยได้อยู่เนี่ยไป ลอยไปที่
<laughs>
อันนี้มันมันมา